เกิน
นี่นะจะมา
นะจ๊ะ อันนี้สีเหลือง
โย
ขาสีเหลืองใช่ไหมไก่ สีครีม
ให้วิเลือกเองเลย
สีดำไม่มีลูก ต้องสีดำบอกว่า
เอาไปสีไก่ให้เต็มเลยลูก
สบายดีๆอย่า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 งนั้นน่ะน่ะเสียเลยเห็นไหม เต่าเต่าสีดำสีดำ
ระบายสีไก่ให้อะไรเนี่ย
เต่าเต่าสีน้ำตาลสีดำ
ต่างจุง
เต่าสีดำ สบายเกินนะ สบายดีๆ
ระบายจะเตา
สบายแต่ตรงนี้ ยังไม่เสร็จเลยระบายสิแค่ให้แค่ทั่วทั่วสีสีดำ เอาสีนี้ระบาย
ไก่เป็นสีอะไรนะ
วงถูกอยู่
แต่ว่ายุกเย่